สื่อการเรียนรู้ วิชานาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่องการแสดงนาฏศิลป์ไทย ครูผู้สอน คุณครูปานจิตรอดภัย ค่ะนักเรียนดูรูปภาพนะคะ จากรูปภาพ อันนี้ก็จะเป็นการเรียนการสอนของครูกับนักเรียนนะคะ ถ้าเราเราอยู่บ้าน คนที่มีพระคุณต่อเรา ก็คือคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วถ้าเราอยู่โรงเรียนล่ะคะ ครูมีพระคุณต่อนักเรียนอย่างไรบ้าง นักเรียนนึกออกไหมคะ คุณครูมีพระคุณอะไรกับเราบ้างอ่าเดี๋ยวนึกไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร การแสดงความเคารพในการเรียนและการแสดงนาฏศิลป์ไทย แล้วก็นาฏศิลป์สากลนะคะนักเรียน การแสดงความเคารพในการเรียนและการแสดงนาฏศิลป์ไทย แล้วก็การแสดงนาฏศิลป์สากล ก็จะมีรูปแบบในการแสดงความเคารพที่แตกต่างกันนะคะ เพราะว่ามีวัฒนธรรมต่างกัน ซึ่งในการแสดงนาฏศิลป์ไทยจะมีการแสดงความเคารพที่เกี่ยวกับครูอาจารย์ ความเป็นมงคลต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับของนาฏศิลป์ไทยนะคะ การแสดงความเคารพในการเรียนและการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ นักเรียนก็คือพิธีไหว้ครูนะ นักเรียนเวลาเรามาโรงเรียนเนี่ย ก็จะมีการไหว้ครูประจำปีทุกๆปีใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยตอนนี้เราไม่ได้มาเรียนตามปกตินะคะ เราก็จะมารู้ว่าพิธีไหว้ครูเป็นยังไงนะคะ การไหว้ครูเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของคนไทย ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเรียนวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ เราจะต้องมีการทำพิธีไหว้ครูทุกๆปีนะคะ เราเรียกว่าไหว้ครูสายการแสดงนาฏศิลป์ไทย ความหมายของพิธีไหว้ครูนะคะ การไหว้ครูก็คือการแสดงความเคารพกตัญญูกตเวที แด่ครูบาอาจารย์ผู้ถ่ายทอดความรู้ อบรมสั่งสอนให้มีวิชาความรู้ติดตัว แล้วก็สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตนเองแล้วก็เยาวชน อันนี้จะเป็นความหมายของพิธีไหว้ครูนะคะ ทีนี้เรามาดูประวัติของพิธีไหว้ครูนะคะนักเรียน พิธีไหว้ครูมีมาตั้งแต่โบราณ นิยมจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นวันครู และต้องไม่ตรงกับวันพระ นิยมประกอบพิธีในเดือนคู่นะคะ ยกเว้นเดือนเก้า เพราะถือว่าเป็นเลขที่ดี มีความก้าวหน้า มักทำกันในวันข้างขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นวันฟู ส่วนวันข้างแรมก็จะถือว่าเป็นวันจม พิธีไหว้ครูนะคะ ก็จะเริ่มขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ และจะถือเป็นประเพณีปฏิบัติสืบต่อกันมา ในการประกอบพิธีไหว้ครู ผู้ที่ทำการครอบครู อันนี้เป็นสายนาฏศิลป์นะคะนักเรียน ต้องได้รับพระราชทานครอบจากพระมหากษัตริย์นะคะ ก็คือได้รับการแต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์นะคะ จึงจะสามารถทำพิธีครอบให้กับนักเรียนได้ และต้องมีคุณสมบัติเป็นครูเพียบพร้อม ก็คือจะต้องเป็นบุรุษนะเป็นผู้ชายนั่นเองนะคะ ที่แสดงเป็นตัวพระ เพราะเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของเทวดา และมีอายุไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปีนะคะ มีความประพฤติดีอยู่ในศีลธรรม บวชเรียนมาแล้ว มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านนาฏศิลป์ชั้นสูง และมีศิษย์ฝึกสอนพอสมควร อันนี้ก็จะเป็นประวัติพิธีไหว้ครูสายนาฏศิลป์ไทยนะคะนักเรียน ลักษณะของพิธีไหว้ครูนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือพิธีสวดมนต์เย็น คือพิธีสงฆ์ที่มักนิยมทำก่อนวันไหว้ครูหนึ่งวันนะคะ พิธีไหว้ครูคือการสำรวมใจรำลึกถึงพระคุณของครูที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่ศิษย์ และพร้อมใจกันเปล่งเสียงวาจาด้วยความเคารพตามผู้กระทำพิธี คุณครูจะมีรูปภาพเล็กๆให้นักเรียนดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพิธีเกี่ยวกับการไหว้ครูสายนาฏศิลป์ดนตรีไทยนะคะ สาม พิธีครอบครูนะคะ ก็คือการนำเอาศีรษะของครูมาครอบเพื่อรับศิษย์ เพื่อครูจะคอยปกป้องรักษาให้ศิษย์มีความจำท่าทางในการรำ จังหวะดนตรี ผู้เรียนนาฏศิลป์ทุกคนนะคะ ถือว่าพิธีครอบครูเป็นพิธีที่สำคัญและจำเป็นสำหรับผู้ปฏิบัติท่ารำในระดับสูงนะคะ พิธีมอบ อันนี้จะเป็นพิธีขั้นตอนที่สูงที่สุดนะคะ ก็คือการได้รับมอบความรู้จาก คุณครูในพิธีมอบครูจะนำอาวุธในการแสดงทั้งหมดนะคะมัดรวมกัน แล้วภาวนา คาถาให้กับศิษย์น้อมรับพิธีนี้เป็นประเพณีนิยมที่จะปฏิบัติกันมาจนถึงปัจจุบันนะคะการรับมอบก็คือว่าลูกศิษย์เนี่ยสามารถนำทักษะวิชาความรู้เกี่ยวด้านเกี่ยวกับด้านนาฏศิลป์ไทยดนตรีไทยนะคะ ไปถ่ายทอดให้กับนักเรียนที่เป็นลูกศิษย์ได้นะคะเราเรียกว่าพิธีรับมอบก็จะมีอาวุธต่างๆนะคะในการแสดงก็จะมามัดรวมกันนะคะ อาจารย์ผู้ทำพิธีก็จะบริกรรมคาถานะคะแล้วก็จะ ยก อาวุธทั้งหมดเนี่ยมอบให้กับลูกศิษย์ที่จะ ไปสอนหนังสือให้กับเด็กๆในรุ่นต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของพิธีไหว้ครู ค่ะทีนี้เรามาดูประโยชน์ของการไหว้ครูนะคะนักเรียนประโยชน์ของการไหว้ครูก็จะมีหลักๆด้วยกันทั้งหมดห้าข้อนะคะก็คือเป็นการสร้างศิษย์ให้มีความเชื่อมั่นในวิชาความรู้ที่ได้เรียนมาแล้วก็กล้าแสดงออก สองนะคะทำให้เกิดความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพราะเป็นศิษย์มีครูเหมือนกันสามนะคะสามารถนำวิชาความรู้ที่เรียนมานะคะ ไปถ่ายทอดได้ด้วยความมั่นใจเหมือนที่คุณครูอธิบายเกี่ยวกับ พิธีรับมอบนะคะเมื่อกี้ สี่ทำให้มีความรู้ความเข้าใจในพิธีกรรมด้านนี้มากขึ้นนะคะห้าเป็นการขอขมาครูเมื่อทำในสิ่งที่ผิดพลาดอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของการไหว้ครูนะคะนักเรียน การแสดงความเคารพในการเรียนและการแสดงนาฏศิลป์สากลนะคะ เมื่อกี้เราเกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทยทีนี้เรามารู้เกี่ยวกับนาฏศิลป์สากลนะคะ การแสดงนาฏศิลป์สากลในแต่ละวัฒนธรรมนะคะก็จะมีวิธีการแสดงความเคารพที่แตกต่างกัน และที่นิยมกันมากก็จะเป็นการโค้งคำนับก่อนการแสดงเช่น การแสดงละครเวทีละครบรอดเวย์ การแสดงคอนเสิร์ตผู้แสดงจะโค้งคำนับเพื่อแสดงความเคารพผู้ชมตอนเริ่มการแสดง หรือขอบคุณเมื่อได้รับการปรบมือ หรือเมื่อการแสดงนั้นจบลงและผู้แสดงรวมถึงผู้เกี่ยวข้องในการแสดงนั้นจะออกมายืนเรียงแถวกันนะคะแล้วก็โค้งคำนับผู้ชมการแสดง เป็นการขอบคุณในตอนจบการแสดง ซึ่งวิธีการแสดงความเคารพในการเรียนและการแสดงนาฏศิลป์สากล ของแต่ละชาติก็จะแตกต่างกัน แต่จะเป็นการแสดงความเคารพที่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการแสดงความเคารพในการเรียนนาฏศิลป์สากลนะคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียน เรียนจบแล้วเกี่ยวกับพิธีการไหว้ครูนะคะ การแสดงความเคารพ การแสดงนาฏศิลป์ไทย ประโยชน์ของการไหว้ครู แล้วก็การแสดงความเคารพของนาฏศิลป์สากลนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะทำแบบทดสอบนะคะ โดยให้นักเรียนบอกประโยชน์ของการไหว้ครู เมื่อกี้คุณครูอธิบายไปแล้วนะคะ ว่ามีกี่ข้อ ให้นักเรียนเขียนใส่สมุดนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์ให้คุณครูดูนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะทำได้นะคะ ถ้านักเรียนทำไม่ได้นักเรียนย้อนคลิปวิดีโอกลับไปดูใหม่นะคะ เกี่ยวกับ ประโยชน์ของการไหว้ครูนะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามคุณครูด้วยนะคะ นักเรียน นักเรียนจะได้เห็นคลิปที่คุณครูลงก่อนใครนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ